Birthday girl จริงๆเกิดพรุ่งนี้ แต่ว่าเรามาวันนี้เพราะพรุ่งนี้ไม่ว่าง เราหมดเวลาแล้วนะคะ แล้วสิบสองก็ต้องมาเรียน เราก็เลยต้องเอางานลงมาทำข้างล่าง เพราะว่ายังไม่เสร็จ อัปเดตนะคะ คือตอนนี้เราได้กินข้าวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะให้พี่ลงไปส่งที่ชั้นหนึ่งเพราะว่าขึ้นมากินข้าวที่ห้องพี่ พร้อมนอน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Dollyjungg กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำคลิป vlog week นั่นเอง เย้ แล้ววันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นการเปิด vlog ที่ดีมาก ก็คือปกติอะเรียน เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นที่มอ แต่ week นี้นะคะ เรียนออนไลน์ทั้งวันเลย เราก็เลยแบบเออไม่ได้อัดอะไรเลย เพราะเรียนออนไลน์มันไม่ได้ทำอะไรจริงๆ ทุกคน นอกจากตื่นเรียนกินนอนแค่นั้นเลย เราก็เลยแบบอืมไม่อัดละกัน แต่ว่าอยู่ๆมีเพื่อนทักมาว่า ไปดูเพื่อนแข่งวิ่งที่มอปะเราก็แบบเอ๊ะยังไงดี ใจหนึ่งก็ขี้เกียจเพราะตั้งใจจะไม่ออกจากห้องเข้าใจปะอีกใจหนึ่งก็แบบเฮ้ยแต่ถ้าออกไปก็จะได้กินข้าวเย็นนะอะไรอย่างเงี้ย ก็นัดกับเพื่อนไว้หกโมงนะคะ ที่ เอ็ม อาร์ ที เราก็น่าจะออกห้องประมาณห้าโมงครึ่งห้าโมงสี่สิบอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เพิ่งสี่โมงครึ่งนะคะ ก็มีเวลาทำนู่นทำนี่ก็กะว่าจะไปทำงานบ้านเก็บห้องสักหน่อยนะคะซักผ้าอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ตอนนี้นะคะก็คือไปซักผ้าไว้แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาตากนะคะ ยังตากไม่เสร็จ เราก็เลยเดี๋ยวจะมาทำผมแล้วก็แบบทาครีมอะไรนิดหน่อยก่อนออกไปนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนงานไฟไหม้มากแบบรีบเวอร์เพราะว่าเมื่อกี้คือเพื่อนอะทักมาบอกว่าเหมือนจะขี้เกียจแล้วเราก็เลยแบบอ้าวเราแต่งหน้าทำไมถ้าเพื่อนขี้เกียจเราก็เลยรอให้เพื่อนตอบนะคะว่าสรุปจะไปหรือไม่เพื่อนก็คือคิดนานอยู่ประมาณนึงเราก็เลยแบบตอนเนี้ยจะสายไงเออเพราะเรามัวแต่รออะ เออปัดนิดนิดเดียวนิดเดียวไม่ต้องแต่งเยอะทุกคนแต่งได้ก็บุญแล้วปกติไม่ค่อยแต่งออกห้องหรอก หน้าสดทุกวัน อืม น่าจะแปลกๆตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้ทาลิปนะคะเดี๋ยวจะทาลิปตอนก่อนจะออกจากห้องโอเคไปตากผ้าก่อน ด่วนฟิตส่วนนี้นะคะ รองเท้าแตะ แต่งตัวชิลๆ เจอเพื่อนแล้ว เรากำลังกินข้าวแท่งกันอยู่ ซึ่งเรากินหมดละเพราะว่า จะได้ทิ้ง ตอนนี้นะคะ เฮ้ยเราใส่เสื้อขาวเหมือนกันเลยอะ <laughs> ที่สังเกต
แล้วทำไมต้องตกใจขนาดนั้น
ปกติเราไม่เคยใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
หรอ
น้อยมาก เราชอบแต่งตัวคนละโทนอะ
ไม่ ไม่กูใส่แต่เสื้อสีขาวอยู่แล้ว กูใส่ขาวดำ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะนั่งป๊อป เพราะว่าเพื่อนแข่งอยู่ สนามจุบ เราจะนั่งป๊อปไปจำเก้าแล้วก็เดินต่อ
ไม่ใช่ไปแม่งแข่งเสร็จแล้วนะ
เนี่ยมึงบอกแข่งทุ่มหนึ่งอะ
แข่งห้องนึงไง
นี่ยังไม่ทุ่มเลย ไป let's go
กูไม่รู้
ตอนนี้นะคะ เราดูเพื่อนแข่งวิ่งเสร็จแล้ว เรากำลังจะไปไหนกัน
กินข้าว
กินอะไร
ไม่รู้อ่ะ มึงรู้แล้วเหรอมึงถามกู
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่านั่นแหละ ขอไปปรึกษาหารือกันก่อนว่าจะกินอะไร แต่ว่าจะไปมิดทาวน์มีอะไรกินก็กินอันนั้นแหละ ตอนนี้นะคะ เกดกำลังจะเทแล้วค่ะ ไปไหน
ไม่พูดอีก กินข้าว
เกดจะไปกินข้าวกับแม่นะคะ เราก็เลยจะลงไปซื้ออะไรกินแล้วก็เอากลับไปกินที่คอนโด คือเราชอบไปเดินบิ๊กซีตอนดึกๆบิ๊กซีสามย่านมิตรทาวน์อ่ะ แล้วมันจะชอบมีข้าวแบบ หน้าปลาอะไรพวกเนี้ยที่แบบมันจะลดราคาตอนดึกๆ เราก็เลยว่าจะไปดูกันนะคะ แล้วก็ซื้อกลับไปกินคอนโดละกัน กำลังจะออกไปทำงานนะคะ นัดเพื่อนไว้ที่มิตรทาวน์ ตอนนี้เราก็ถึงโคออปแล้วนะคะ เรากำลังจะทำงาน
รุ่งเรืองเปิด บี ที เอส เปิด บี ที เอส เปิด เอ็ม อาร์ ที ได้ปะ ได้ได้ได้
มึงมา
มึงทำหน้านิ่งใส่กูอะ
อันนี้ไม่ใช่หน้าสารบัญเหรอ
สารบัญแต่ละใครเอานะคะ เพื่อนกำลังเปิด vlog เราอยู่นะคะ โดยที่เรากำลังนั่งทำงานนะคะ
ถ่ายอันนี้ก็คือถ่าย vlog ซ้อน vlog นะคะคนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ กล้องซ้อนกล้องซ้อนกล้องนะคะ
เรียก
โอเคค่ะ ทุกคนเราจะทำงานกันจริงๆแล้วนะคะ
เนี่ยกำลังทำงานอยู่ด้านล่างเธอ
คนละหกใบใช่ นี่กำลังทำงานอยู่ไอ้นี่ทำวันละหกใบใช่ปะ กำลังด่ากูเลย กำลังจะด่ากูเลย แล้วกูเอาโทรศัพท์มาอัดคลิปแต่ข้อมูลการทำงานกูอยู่ในโทรศัพท์ ต้องหยุดอ่านแล้วนะคะทุกคน
เอาสอบมา
เมื่อกี้เอ็มบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวข้อสอบ
ราเมงค่ะ ดอลลาร์มันโกหก
โอ้โห ตอนนี้นะคะเราทำงานเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินเล่นแถวนี้ เพราะว่าเรามีนัดตอนสี่โมงครึ่งแต่เรายังไม่ถึงเวลา อีกประมาณสี่สิบนาที เราก็เลยจะหาทำอะไรทำรอ หาทำอะไร หาอะไรทำรอ เออ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดต นี่มากินชา ที่เขาให้มันโถมาฟรีด้วยดีมากเลย อยู่ๆเขาก็เอามาให้แล้วก็บอกว่าให้ฟรี มากับแพลวนี่เกินเหตุระทึกขวัญ แพลวทำรีเทนเนอร์หายค่ะทุกคน แล้วเราเพิ่งรู้ตัวที่เรากินข้าวเสร็จ เราก็เลยกลับมาร้านของหวานที่เรานั่งกินกันเมื่อกี้ว่า น้องจะยังอยู่หรือไม่ ลุ้นกันค่ะทุกคน ทุกคน ลิมินอะไรนี่นะคะ เราอยู่ที่คอนโดมีแล้ว
รีบจุดเกิน
มารอ เซอร์ไพรส์
ก็กูไม่รู้ว่ามันนานไหมอ่ะ
ออก vlog กูเหรออยากออก
ครับ ติดตาม subscribe กันเยอะๆด้วยครับ กดไลค์กด subscribe
อันนี้หมายถึงช่องกู
ใช่ Dollyjungg Dollyjungg ติดตามนะครับ
อ๋อโอเค Birthday girl จริงๆเกิดพรุ่งนี้ แต่ว่าเรามาวันนี้เพราะพรุ่งนี้ไม่ว่าง เย้ ภารกิจสำเร็จนะคะ
เนียนนะ เนียนอยู่นะ
เนียนใช่ไหม
เนียน
ระดับนี้ ระดับนี้ เพราะคนนี้เป็นคนคิดแผนทั้งหมด
เก่งมากก็แกเนียนกว่าตอนวันเกิด้แกอยู่วะ
เย
ไม่
ก็คือสรวนไม่ไหวอัดคลิปปิดนะคะ อัดเป็น time lapse จ้า ไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรไปบ้างนะคะ ก็คือเราอะไปหารีเทนเนอร์ของแพลวใช่ปะคือไปตามหาทุกที่ในแถวนั้นเลย ก็สรุปก็คือเจอนะคะ แล้วก็รีบไปเซอร์ไพรส์เพื่อนมาก ก็เลยไม่ได้อัดอะไรไว้เลยค่ะ เช้ามาก มาถึงตึกแล้ว ไปเรียนก่อนนะทุกคน คาบนี้ต้องตั้งใจเรียน เคร่งเครียดสุดๆ เคร่งเครียดสุดๆ ยากมาก ส่วนทางนี้ก็คือ ชิลอยู่ ตอนนี้เราหมดเวลาแล้วนะคะ แล้ว sec ต่อไปต้องมาเรียน เราก็เลยต้องเอางานลงมาทำข้างล่าง เพราะว่ายังไม่เสร็จ แต่ว่าเป็นอย่างนี้ทุกวีคก็คืองานไม่เสร็จ
เยอะบ้านตาไทยเว้ย
จริง แต่วีคนี้แบบเยอะกว่าปกติ อ้าวสวัสดี
คนเยอะมาก เยอะมาก
Good morning
เยอะมากเยอะมาก เยอะมาก
ตอนนี้เราไปกินข้าวมาแล้วเราก็มานั่งกินชาร้านเมื่อวาน แล้วพี่เขาทำชาหกให้เรา
มันมานี่เหรอ
เอ้ยทำชาหกใส่ออมเล็ตพี่เขาก็เลยให้อันนี้มา น่ารักมาก
น่ารักมาก
อร่อยไหมอร่อยไหมกินมันโถไปแล้ว
ยังไม่ได้กินอ๋อมันมันโถโอเคอยู่
นี่เขาให้อันนี้มาด้วยนะ เขาให้มันโถมา
มันโถ
ใช่ปะ เย่แล้วเราก็รอเวลาไป ไป
บีบ
yes ไป brief งานกันบ่ายสอง
งาน
ตอนนี้กี่โมง
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เที่ยงสิบห้านาที
เฮ้ยแต่ทำไมอันนี้หนักจังอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเจอกัน เราขึ้นมาถึงที่ brief งานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวขอไป brief งานก่อนนะคะ เพราะคิดว่าน่าจะถ่ายไม่ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันตอน brief งานเสร็จ ทุกคนตอนนี้มีเรื่องพีคก็คือว่า อยู่คีย์การ์ดเราก็มีปั ปัญหาแล้วแบบเมื่อกี้เราก็ไปติดอยู่ชั้นที่แบบ คือพอคีย์การ์ดเราแตะชั้นเราไม่ได้ใช่ปะเราก็ไปติดชั้นที่คนอื่นแตะอะ เราก็เลยโทรบอกพี่นิติให้มารับใช่ปะเขาก็มารับแล้วเขาก็บอกว่าห้องเราอะอยู่ชั้นไหนเราก็บอกว่าชั้นนี้ค่ะแล้วเขาก็มาส่งเราที่ชั้นแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวแบบจะเอาคีย์การ์ดไปเช็คให้นะหรือว่าจะลงไปเช็คด้วยกันแล้วฉันก็บอกว่า อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวลงไปก็ได้ค่ะแต่พี่เขาก็เออเดี๋ยวรออยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวพี่เขาแบบไลน์มาแบบเข้าไปรอในห้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็คีย์การ์ดเราไปใช่ปะ แต่ว่าลืมว่าก่อนจะเข้าห้องมันต้องแตะคีย์การ์ดไงเราก็มันจะเข้ายังไงมันก็เข้าไม่ได้ มายืนอยู่หน้าลิฟต์เนี่ยเข้าห้องไม่ได้ต้องรอเขาไปเช็คก่อนแล้วก็แบบ ก็เลยแบบว่าว่าจะกดรหัสเข้าห้องเพราะมันกดรหัสได้ใช่ปะ แต่ว่าห้องไม่มีรหัสต้องใช้กุญแจไขเท่านั้น แล้วเราไม่ได้พกกุญแจออกมา สวรรค์ช่างรักเราอะไรเยี่ยงนี้ รอต่อไปอยู่ที่ หน้าโถงลิฟต์ ชีวิตหิวข้าวมากง่วงก็ง่วงแต่ต้องมายืนรอเพราะว่าคีย์การ์ดมีปัญหาทั้งที่แบบก็ใช้อยู่ปกติอยู่ๆก็มีปัญหางงมาก อัปเดตนะคะคือตอนนี้เราได้กินข้าวแล้วแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะให้พี่ลงไปส่งที่ชั้นหนึ่งเพราะว่าขึ้นมากินข้าวที่ห้องพี่นี่มีคนมาช่วยชีวิตเราแล้วเย้ <laughs> เออนั่นแหละเดี๋ยวลงไปดูว่าคีย์การ์ดจะเข้าห้องได้หรือเปล่า มาลุ้นกันเย้ตอนนี้เข้าห้องได้แล้วนะคะทุกคน ดีใจเหมือนแบบ สวรรค์มาโปรดเข้าห้องมาได้ก็คือเปิดแอร์ก่อนเลยร้อนมาก ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วเรากำลังจะไปเดอะมอลล์กันนะคะเพราะว่าเราจะไปดูหนังเรื่องจอห์นวิกแต่ว่าพี่ยังไม่กินข้าวก็จะไปกินข้าวกันก่อนโอเคตอนนี้จะถึงเดอะมอลล์แล้วเดี๋ยวเจอกันที่เดอะมอลล์ครับ พร้อมนอน เนื่องจากว่าเรากินข้าวแล้วก็เลยกินของหวานแทน สองอย่างชุ่มฉ่ำเวอร์ เข้ามาแล้ว เข้ามาที่แปลว่าเข้ามาข้างในเฉยๆซื้อสาหร่ายมาด้วยเพราะว่ากลัวหลับเอาไปเคี้ยวกรุบๆแล้วก็ซื้อน้ำกลัวคอแห้ง อยู่ตรงนี้แล้วก็มีหนึ่งคนไปเข้าห้องน้ำ เย้ แล้วก็เดี๋ยวจะขอไปดูหนังแล้วนะทุกคนวันนี้ก็จบเท่านี้แหละดูหนังเสร็จก็เดี๋ยวขับรถกลับคอนโดแล้วก็นอนแหละเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะคะเรามีเรียนบ่ายโมงตอนนี้เที่ยงสิบห้านาทีแล้วคือผมยังแบบคือเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จผมยังเป่าไม่แห้งแต่ว่าต้องรีบออกจากห้องแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลงไปเอาคีย์การ์ดที่นิติแล้วก็แบบต้องมาทำอะไรที่ประตูอีกก่อนแล้วก็เลยต้องแบบรีบมาโอเคตอนนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวไปเรียนสายไปก่อนไปก่อนไปกันค่ะ
Attention please. Please hold the handrail.
ถึงตึกแล้วทุกคน อีกชั้นเดียวก็ถึงแล้วกำลังจะสายแต่ว่าทันอยู่มันยังไม่สายเดี๋ยวไปเรียนก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามากินข้าวที่ฮาซันจามจุรีกับมีแล้วก็ซินดี้ เย้จานใหญ่มาก อร่อยมากร้านนี้ แนะนำเลยทุกคนมากินได้ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าอร่อย เย้ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ก็วันนี้มีเรียนบ่ายโมงค่ะ เดี๋ยวเราออกไปเรียนกันเลยค่ะ เลิกเรียนแล้ว มีนัดที่สยาม นัดเพื่อนไว้ที่พารากอนก็เลยเดี๋ยวจะเดินไปขึ้นบีแล้วก็ไปสยามงับ เราถึงพารากอนแล้วเรามาร้องเกะกันนะทุกคน
อุ้ยจะได้ออกวอล์กไหมอ่ะ วอล์กดาวดอลลาร์ หรอ
ตอนนี้กำลังรอสมาชิกมาให้ครบแล้วเราถึงจะแบบเปิดห้องกัน เพราะว่าเปิดตอนนี้มันก็แบบไม่คุ้มใช่ปะพอเปิดมันก็นับชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวรอเพื่อนมาให้เยอะกว่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดห้องละ มากินข้าวกันนะคะ กินข้าวที่แปลว่าตอนนี้เหลือแต่ซาก
อร่อยมากค่ะ
ตอนแรกจะกินอะไร ตอนแรกจะกินอะไร
ตอนแรกจะกินนักล่าหมูกระทะ
แต่ว่าคิวยาวมากเราก็เลยไม่สู้
เจ็ดสิบเก้าคิว
แล้วก็ แบบเกินไปเราก็เลยมาจบที่ Eat เอ็ม อาร์ แล้วดูตอนนี้ดิ สภาพแบบทุเรศมากทุกคน แล้วก็สองคนที่ไปติ่งมา อิ่มสุกอยู่ตอนนี้ไม่ต้องกินข้าวก็ยังได้ เมื่อกี้คือออกจากห้างมากำลังจะไปโบกแท็กซี่ ลมแรงมากกระโปรงปลิวดูดิ เดินหนีบกระโปรงกันยิ่งกว่า คือจะคุมหัวแล้วเมื่อกี้ จะกลับบ้านแล้ว วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้ว จริงๆมีงานแปดโมง ตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงนะคะ กำลังรีบไปอยู่ ก็คือเราจะมาปิดคลิปนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานกลับดึกแล้วก็ทำนู่นทำนี่ลืมปิดคลิป ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe คลิปเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำมาให้ดูบ่อยๆนะ ถ้าเกิดว่า ว่าง <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบไปทำงานก่อนละ บ๊ายบาย